ยะถาวาริวหาปุราปาริปูเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาเนื่องในโอกาสอันเป็นวันคล้ายวันเกิดของแม่อุ้ยคำมายาสมุทรวันนี้ก็ได้สนองโคควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังมัทุปุพามาลาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้ข้าวน้ำโภชนาอาหารสปะบริวารกวตานทั้งหลายมวลฝูงนี้มาท้าปานาการทาวายเป็นการใส่บาตรเพื่อจะทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไปหายังเตบุตรเทวดาพ่อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรด้วยกุศลผลบุญตานั้นนี้ก็ขอเป็นผลสะท้อนย้อนตอบสนองแม่อุ้ยคำมายาสมุทรจงอยู่จุ่มเนื้อเย็นใจพ้นจากสัพพเจ้าทั้งแปดอันเทวดไปมาในทวารสิบสองราศีหมายมีพระอาทิตย์พระจันทร์พระคารพระพุธพระหัสพระศุกร์พระเสาร์พระราหูพระเกศจตุโลกบาลทั้งสี่นภาคาทั้งเก้านะครับตฤกเจ้าสาวเจ็ดตัวแม่นตัวหนึ่งตัวใดมาถูกต้องป้องลัคนาคนดีก็ขอให้ระงับดับหายเสียงไปในสิกขาการบัดนี้ยามนี้แม่นตัวใดเป็นโซวาจกจงมาเสื่อมมาแทงเมื่อใดจำเริญด้วยอายุวันนะสุขภาระปฏิภาณธนาสารสมบัติอยู่ก็ขอให้มีใจไปก็ขอให้มีจบลาภแพ้ข้าศึกศัตรูได้อยู่คำจูบวรพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นใจตลอดเท้าร้อยสาวของเข้าพระวสานั้นจะมีแต่แต่ดีตามในยกถาบาลีขององค์สมเด็จพระพันยุพระพุทธเจ้าจึงอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกภรวัตโกวันนวัตโกสุขวัตโก
ต้องจับด้วยลูก
โหตุสัพพทาทุกขาโลคพยาเวลาสุขสันตุจุปัตถวาเนกาตรายปิวินาสันตุจเตสสะสปีติโยวิวัจตุสัพพะโลโคนัสตุมเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทานาสีริสานิจังวุฒาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
สา
อาอยู่ดีมีสุขนะหนูเนอ
ธุสาธุสาธุ